ครับสวัสดีครับผมแม็ค จอห์นเดียร์นะครับสวัสดีชาว ยูทูบ ทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับ วันนี้มาเบิ้งท่านะครับพามาเบิ้งรถ สวยรถงามนะครับของดีเมืองอุบลนะครับ คูโบต้าเจริญชัยนะครับของแท้นะครับ เอ็ม แปดแปด ศูนย์แปดนะครับ รถเสี่ยนัดนะครับหัวใจใหญ่กว่าตับนะครับ จัดจ้านนะครับวันนี้มารับงานเหมานะครับ จันดินปั๊บพี่วันนี้ ประมาณ ห้าไร่นะครับฟันไปสองหมื่นกว่านะครับวันนี้ มือเดียวจบนะครับ สองหมื่นหานะครับจบภายในมือเดียวนะครับวันนี้เสี่ยนัดจัดให้นะครับ หัวใจใหญ่กว่าตับนะครับเป็นยังจังว่าหัวใหญ่ใจกว่าตับนะครับ ออกรถไถมาดาวสองแสนนะครับส่งไป งวดปีปีละสองแสนกว่าบาทนะครับ ความแรงนี่บ่ต้องเบาถึงนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของไอ้คูโบต้านะครับ ถือว่าเด็ดจัดนะครับ กำลังเหลือๆนะครับ สุดจัดนะครับ เต็มใบเต็มใบนะครับเต็มบังนะครับ งานเพิ่นนี่อยู่นี่นี่มีอยู่ ตามที่ไล่ๆมาเมื่อกี้ประมาณสิบสองงานนะครับ งานละหมื่นแปดงานละสองหมื่นนะครับโอ้ยงานเพิ่นหลายคักนะครับเสี่ยนัด นายนาก็ดีนะครับหาข้าวหาน้ำไปกินนะครับ มาอยู่นี่ ย่าอ้ายมันประมาณเดือนกว่าๆนะครับผมที่ปิดงานให้แล้วนะครับหมอว่า งานป่างานอย่างเดียวผมจะให้เบิ้งหลายๆคลิปนะครับกับรถไถคันนี้นะครับ เสี่ยนัด เอ็ม แปดแปด นะครับ จัดจ้านในย่านนี้ มื้อนี้เคยเห็นตั้งแต่ หมูมันไทยบ้างครับมื้อนี้มาไทยเองนะครับโอ้ยแห้งสาใจหลายนะครับเหลือล้น คนที่ มีเงินมีคำหลายๆนะครับ ซื้อรถคันนี้ ยังบ่ได้นะครับ ถ้า ใจบ่มักพ่อนะครับ หนึ่ง ใจต้องรักนะครับสอง ต้องกว้างขวางนะครับต้องเป็นคนที่กว้างขวางนะครับ นายนานี่ต้องหลายนะครับ สามต้องมีฝีมือนะครับในการเฮ็ดงานนะครับ เฮ็ดงานออกมาแล้วผ่านนะครับฝีมือดีนะครับ เฮ็ดงานออกมาแล้วเจ้าของหน้าภูมิใจนะครับนายนาเห็นแล้วมักนะครับ งานนี่ที่ เพิ่มพูนขึ้นโดยอัตโนมัตินะครับ มีปัจจัยหลายๆหลายๆอย่างนะครับ ปัจจัยที่สองนี่ซื้อได้ก็คือเป็นหจกนะครับมีธุรกิจหลายๆอย่างนะครับด้านการ หลายๆอย่างด้านการขนส่งเนี่ยด้านการอุตสาหกรรมผู้รับเหมา ถนนหนทางนะครับหรือถมทีนะครับเกี่ยวกับรถบรรทุกนะครับ ใช้ในงานดันดินนะครับนี่ครับอีกองค์ประกอบนึงครับที่สามารถซื้อรถ ไถขนาดใหญ่ปานนี้ได้นะครับ ถ้าเป็นชาวบ้านเพื่อนๆนี่ก็คือ หัวใจใหญ่กว่าตับนะครับ ใจได้ใจถึงนะครับ ฝีมือมีนะครับมั่นใจในตัวเองนะครับ แล้วก็คำว่างวดแพงงวดเถือกนี่สิบ่มีในสมองนะครับบ่มีคำเลยครับคำว่างวดแพงนะครับ สุดจัดนะครับ โอ้ยแลนเป็นแลนนะครับ นี่พกมา ผ่านซีนะครับ เดี๋ยวให้เบิ่งกันยาวๆนะครับ มาที่งานไทยครับยางโหดนะครับ เดือนนี้ปิดจอบไป ยี่สิบเอ้ยไปประมาณสิบกว่าเจ้าดีเพิ่นเว้ามานี่ที่เสียเว้ามานี่คือ สบายนะครับร้อยล่ำนะครับปีนี้ ปลางวดปลาไว้ สองแสนนี่สบายนะครับเดือนเดียวพ่อนะครับ รับจบนะครับ สำหรับเสี่ยนัดนะครับ หัวใจใหญ่กว่าตับ มาเบิ้งไถผ่านซีนะครับ แรงๆนะครับ โอ้ยก่อนจะไถ ศาสตร์เป็นศาสตร์นะครับ ถือว่าเด็ดแล้วครับรถไถคูโบต้านะครับถือว่าเป็นรถที่ พัฒนาแบบก้าวกระโดดนะครับ จากรถไถเดินตามสู่อันดับหนึ่งนะครับ จากเป็นการเครื่องจักรกลการเกษตรอันดับหนึ่งนะครับจากรถไถเดินตามนะครับ พัฒนามาถึงแบบที่ว่าก้าวกระโดดนะครับ กระชากหัวใจคนไทยไป หลายๆคนนะครับ ถือว่าเป็นเกษตรยุคใหม่ครับของรถไถคูโบต้านะครับ คูโบต้านี่พลิก วิกฤตการเกษตรนะครับเห็นมันเป็นที่สิ่งที่ ง่ายได้นะครับจากที่เขาเฮ็ดงานแบบลำบากนะครับ พอคูโบต้าเนี่ยเขามา ผลิตเครื่องจักรกลการเกษตรให้คนไทยได้ใช้นะครับ การเกษตรกลายเป็นเรื่องง่ายในทันทีนะครับถือว่า ปีนี้เพิ่นออกรถมาใหม่นะครับเป็นรุ่น เอ็ม แปดแปด นะครับหรือรถไถ แปดสิบแปดแรงม้านะครับ ระบบ auto shuttle นะครับ เหตุให้การเกษตรเป็นเรื่องง่ายได้นะนะครับ แรงไปแรงโอ้ยเต็มใบนะครับนี่ โอ้ยเสียงนี่ ทับทงนะครับ เสี่ยนัดหัวใจใหญ่กูตับนี่เดือนนี้สิปิดงานอยู่แถวนี่สิบกว่าเจ้านะครับ เจ้าละหมื่นแปดเจ้าละสองหมื่นนะครับ หวังผลว่า เดือนนี้สิปิดงวดให้ได้นะครับเดือนนี้งวดปีนะครับงานอยู่นี่นะครับเดือนเดียวครับปิดงวด ปิดงวดปีนะครับงวดใหญ่ครับออกจากนี้ไปนี่คือ จ่ายงวดทันทีนะครับ สบายนะครับฝีมือดี งานดีนะครับเงินเดินนะครับ นายนาประทับใจเจ้าของหน้าดีใจนะครับของหน้าประทับใจ เสี่ยนัดจัดให้ครับวันนี้ นี่ก็ได้มาเรียนมาหานะครับมาถ่ายคลิป เสี่ยนัดนะครับลงให้พี่น้องในเบื้องนะครับ ก็เป็นที่ถือตาถือใจนะครับของหลายๆคนนะครับรถไถคูโบต้านะครับ มาบวกกับฝีมือคนขับแบบ มาตรฐานแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่สุดยอดนะครับ รถดีคนขับดีนะครับ แรงแรงนะครับ จังไดขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับขอบคุณชาว YouTube นะครับที่เขามาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณทุกเรื่องเล่านะครับที่เกิดขึ้นนะครับ บอกยังผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับถ่ายวิดีโอบ่มีสคริปต์นะครับ สิ่งที่ถ่ายออกไปอยากสะท้อนให้เห็นนะครับในชีวิตในการ ไถนานะครับเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ รถรุ่นใดรุ่นใดมันดีบ่ดีนะครับ รถรุ่นใดแรงคล่องตัวนะครับขับง่ายครับสบายนะครับอยากให้เห็นนะครับเพื่อได้เลือกซื้อเลือกใส่นะครับ แล้วก็องค์ประกอบหลายๆด้านนะครับที่ เฮ็ดให้เราได้มี โอกาสได้ซื้อนะครับแล้วก็ ซื้อได้นะครับ หลายๆอย่างนะครับว่าเฮ็ดจังไดจึงซื้อได้นะครับ เอาคลิปนี้ก็พอไปเท่านี้ก่อนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับช่องแม็ค จอห์นเดียร์นะครับ เอาครับสวัสดีครับ